แฟนๆโคนันหลายๆคนคงรู้ว่าในโคนันเองเนี่ยก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะพอสมควร แต่ในบางทีเราก็พลาดสังเกต หรือบางครั้งเราก็ไม่ได้ตะขิดตะขวงใจ ว่าจริงๆแล้วตัวละครบางตัวละครเนี่ยเปิดตัวได้อย่างไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ คือกะจะเปิดตัวลูกพี่ก็เปิดตัวมาซะดื้อๆแบบนี้เลยทีเดียว และหน้าตาของตัวละครเนี่ยก็เกินคาดเลยทีเดียว บางคนเหมือนจะเป็นคนดีแต่ก็ไม่ บางคนเหมือนจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ ก็นี่แหละนะเสน่ห์ของอนิเมะญี่ปุ่น งั้นวันนี้ SPY จะพาทุกคนไปสืบสวนสอบสวนเรื่องราวเกี่ยวกับ 10 ตัวละครโคนันที่เปิดตัวได้อย่างลึกลับสุดๆ จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลย อันดับที่ 10 แอนเดรีย คาเมล โดยลูกพี่คนนี้คือแอนเดรีย คาเมล ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนดำปะทะแดงเดือด ตอนดูครั้งแรกเนี่ยก็เหมือนคนในองค์กรชุดดำปลอมตัวมาเป็น FBI ซะมากกว่า พอลูกพี่แกเนี่ยก็มีหน้าตาสุดโหด แต่รู้หรือเปล่าล่ะว่าจิตใจของลูกพี่แกเนี่ยใจดีสุดๆ และก็โดนหลอกง่ายสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นคนซื่อๆฮะนะ ซึ่งจริงๆแล้วลูกพี่คือสุดยอดคนขับรถจาก FBI เลยทีเดียวเชียว ลูกพี่เป็นคนดีฮะนะ อันดับที่ 9 อามุโร โทรุ โดยพ่อหนุ่มคนนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อเซโร่ เขาคืออามุโร โทรุ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนคืนก่อนแต่งงาน เป็นเด็กเสิร์ฟสุดซุ่มซ่าม ที่แท้จริงแล้วเขาคือนักสืบที่ปลอมตัวมา แถมยังเป็นเจ้าหน้าที่ CIA อีกด้วย ที่ปลอมตัวเข้ามาสืบเรื่องราวขององค์กรชุดดำฮะนะ อันดับที่ 8 เจมส์ แบล็ก โดยลูกพี่คนนี้เขาคือเจมส์ แบล็ก ปรากฏตัวครั้งแรกในบุรุษผู้มาจากชิคาโก โดยในตอนนั้นเขาคือเป็นคุณลุงต่างชาติที่โดนลักพาตัวไป และก็ได้ทิ้งโค้ดลับให้เหล่าแก๊งนักสืบเยาวชนได้ตามหา แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วลูกพี่เขาคือหัวหน้าของ FBI นั่นเอง แม่ไม่ใช่ตะลุงนักท่องเที่ยวซื่อๆบื้อๆนะ เป็นถึงระดับหัวหน้า FBI เลยทีเดียวเชียว อันดับที่ 7 ฮอนโด เอซึเกะ ชีคนนี้คือฮันโดเอซุเกะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนสองคนที่ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใครจะไปรู้แล้วว่าหมอนี่แอบมาสืบเรื่องราวพี่สาวของตัวเองที่เป็นสมาชิกองค์กรชุดดำ ในตอนแรกๆเนี่ย เธอก็เหมือนผู้หญิง
Yeah.
เขาคือผู้ชาย นะเจ๊
Oh no!
6. เซระมาซึมิ สาวห้าคนนี้คือเซระมาซึมิปรากฏตัวครั้งแรกในตอนการไขคดีที่โรงแรมผีสิง เป็นการเปิดตัวที่ดูเท่สุดๆ โดยเขาได้ทำการต่อสู้คาราเต้ของรัน และยังคลี่คลายคดีแข่งกับโคนันอีกด้วย ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเขาก็เหมือนผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายจริงๆ
Yeah.
แต่ที่ไหนได้เขาคือผู้หญิงที่ห้าวสุดๆ จนดูเหมือนผู้ชาย
Yeah.
แม่เกือบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว อันดับที่ 5 อากาอิชูอิจิ โดยลูกพี่สุดเท่คนนี้เขาคืออากาอิชูอิจิ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนผู้โดยสารปริศนา แต่ดูตอนแรกเนี่ยก็อยากรู้มากเหมือนกันว่าเขาเป็นใครกันแน่ เพราะในตอนแรกที่ปรากฏตัวเนี่ยเขาแอบสะกดรอยตาม และยังเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำ ซึ่งจริงๆแล้วลูกพี่เขาคือเจ้าหน้าที่ FBI ที่เรียกได้ว่ายิงปืนแม่นสุดๆ แม่นโคตรๆแต่ก็ได้ปลอมตัวแฝงตัวมาอยู่ในองค์กรชุดดำได้สำเร็จฮะนะ อันดับที่ 4 โอกิยะซูบารุ เรียกได้ว่าลึกลับสุดๆ กับชายคนนี้ โอกยะซูบารุ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน สีแดง ขาว เหลือง และขบวนการนักสืบเยาวชน หลังจากที่อากาอิชูอิจิถูกขี่ฆ่าตาย ชายคนนี้ก็โผล่เข้ามา ทำตัวแปลกๆ ขออาศัยอยู่ในบ้านของจินอิจิ โดยเขามักจะจ้องไปที่ไฮบาระด้วยสายตาแปลกๆ และทุกครั้งไฮบาระก็รู้สึกแปลกๆเช่นกัน เหมือนคนในองค์กรยังไงอย่างนั้น และลูกพี่คนนี้ก็ยังชอบกินเบอร์บอนอีกด้วย และยังมีอีกหนึ่งความลับที่แอดยังไม่ได้บอก แฟนๆโคนันตัวจริงลองคอมเมนต์ดูสิว่า ความลับของโอกิยะซูบารุจริงๆเขาคือใคร อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้ล่างคลิปนี้ด้วยล่ะ อันดับที่ 3 โจดี้ สตาริง ครูสอนภาษาอังกฤษสุดคูลเธอคนนี้มีชื่อว่าโจดี้สตาริง ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนกับดักเกมต่อสู้ A Secret Makes a Woman's Woman คำพูดติดปากที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หรือจริงๆเธออาจจะเป็นสมาชิกใหม่ขององค์กรชุดดำที่ปลอมตัวมาเป็น FBI และเสแสร้งแกล้งตามล่าองค์กรหรือเปล่า แหม่เรียกได้ว่าหล่อนคนนี้มีความลับซ่อนอยู่เยอะพอสมควร อันดับที่ 2 ไฮบราไอ สาวน้อยน่าสงสารคนนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนผู้หญิงที่มาจากองค์กรชุดดำและคดีฆาตกรรมอาจารย์มหาวิทยาลัย ถือว่าเป็นสาวน้อยลอยมายาจริงๆ เพราะตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเธอเป็นสาวน้อยปกติปกติ
Yeah.
แต่ที่ไหนได้พอเธอเฉลยออกมาว่าเธอเป็นสมาชิกขององค์กรชุดดำโดยใช้โค้ดเนมว่าเชอรี่ เท่านั้นแหละถึงกับตะลึงตึงโป๊ะไปเลยทีเดียว
Oh no!
อันดับที่ 1 คริส วินยาร์ด หญิงสุดลึกลับในเรื่องของโคนัน คริส วินยาร์ด ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนเผชิญหน้าอีกครั้งกับองค์กรชุดดำ สุดยอดเจ้าแม่แห่งความลับ เธอเป็นคนเดียวกันกับชารอนวินยาร์ดแม่ของเธอจริงๆหรือเปล่า แล้วทำไมเธอถึงไม่แก่เลยล่ะ แล้วทำไมเธอต้องช่วยเหลือคูโดชินอิจิด้วยล่ะ หรือว่าเธอเป็นคนดี หรือว่าเธอเป็นคนไม่ดี เรียกได้ว่าเกิดคำถามมากมายกับเบลมอตเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ และตัวละครตัวโปรดของเพื่อนๆในโคนันคือตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe SPY ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ